ໝູບໍ່ໄດ້ລ້ຽງບໍ່ໝູນະ? ອໍ ລ້ຽງແຕ່ໄກ່ເນາະ. ເຂົາຂາຍກັນເທົ່າໃດໄກ່ດຽວນີ້ນະ? ກິນກັບເຂົ້າເຈົ້າ. ເຮົາຍາວໜໍ່
ໜໍ່ໝໍ
ຮະ?
ໜໍ່ໝໍ
ໜໍ່ຈຸໝໍ. ໃຊ່ມາ ຕັດຟືນມາ. ໂອ້ ແລ້ວນ້ອງໄດ້ຈັກປີລະ?
14.
14 ປີ. ໂອ້ 14 ປີ ຢູ່ບ້ານຫຍັງລະ?
ຢູ່ບ້ານແກ່.
ບ້ານ ເປັນບ້ານຢູ່ສຸດແຈໆຂ້າງພີ້ທຸກຄົນ. ໄປເນາະ ຢູ່ພີ້ເນາະ.
ນີ້ກໍສະບາຍຢູ່
ເຢັນດີ. ມາເຮັດຕົ້ມກິນ. ພະລັງງານແສງ. ນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນເລົ້າເຂົ້າເກົ່າ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຢູ່ກັບລາຍການວິຖີຄົນລາວທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ບ່າວຄິງເດີນທາງມາບ້ານຊົນເຜົ່າມົ້ງອີກໜຶ່ງບ້ານເນາະ ຢູ່ກາງພູ ກາງພູດອຍທຸກຄົນ. ພໍດີມາເຈີເພິ່ນກຳລັງເດີນທາງກັບບ້ານ ເພິ່ນກໍມາສວນເນາະ. ດຽວມາຮອດນີ້ກ່ອນຊິມາໄດ້ກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນ. ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າກຳລັງເລີກສວນ ເລີກໄຮ່ ເລີກຫຍັງມາເນາະ ຖ້າກຽມຖ່າຍທອດວິຖີ. ໂອ້ ນີ້ພໍດີເກືອໄກ່ ລ້ຽງໄກ່ຫຼາຍບໍ່? ໄກ່ລາດບໍ່ນີ້ນະ? ໂອ້ ໝູບໍ່ໄດ້ລ້ຽງບໍ່ໝູນະ? ອໍ ລ້ຽງແຕ່ໄກ່ເນາະ. ເຂົາຂາຍກັນເທົ່າໃດໄກ່ດຽວນີ້ນະ? ໂລຫວາ? ເປັນໂລຫວາ ເປັນໂຕ?
ບໍ່ ບໍ່ຂາຍ ລ້ຽງກິນຊື່.
ອໍ ລ້ຽງໄວ້ກິນ. ຂໍໂທດ ເຈົ້ານ້ອງຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ເຢງຍັງ.
ເຢງຍັງ ເປັນຄົນມົ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ເກືອໄກ່ນີ້ວ່າແນວໃດພາສາມົ້ງນະ?
ປູໄກ່.
ປູໄກ່. ໂອ້ ເປັດ ເປັດເດ້?
ປູອໍ.
ປູອໍ. ໂອ້ <laughs> ພໍດີໂຊກດີມາເຈີ ຂອບໃຈເດີ. <laughs> นี่ วิธียามแลงทุกคนก็เกลือเป็ดเกลือไก่ตามภาษาพื้นบ้านเลยเนาะ นี่เป็นหมู่บ้านกลาง ภูเขาหรือว่ากลางภูดอยทุกคน ภาษาลาวว่ากลางภูผาทุกคนเนาะ นี่ บรรยากาศยามแลง ผู้กำลังเลิก ให้มากำลังกลับบ้านก็มีแล้วนี่คุณ เรามาทางนี้เนี่ย จะเป็นส่วนมันสำปะหลังเร็วส่วนมันต้นหมดนี่ รู้สึกว่า สิมีรถ ไทซิงขึ้นมาเนาะน่าจะเป็นรถที่เขาเจ้ากลับมาจากไฮส่วนคือกัน โอ้แต่สิโค้งไกลอยู่เขามาเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านเนี่ยไป นี่เขาเจ้าโอ้เลี้ยงไก่ไล่ ตะเวนค่อยค่ำลงแรงยามตอนแรงเนาะ มื้อแลงเฮ็ดหยังกิน มื้อแลงเฮ็ดหยังกิน
ทำกิน
แกงผักกินโอ้แกงผักนี่ว่าอะไรภาษามงนะ
เฮาเจ้า
เฮายาว
เฮาเจ้า
กินกับข้าวเจ้า เฮายาวนอ
นอนหมอ
ฮะ
นอนหมอ
นอจุ้มหมอโอ้โหเฮายาวนอจุ้มหมอ โอ้ ขันเมาตลอดยังอีจื้ออยู่เนาะ เอาอันนี้มันยังนี่ โอ้แตน ห่างต้อห่างแตนห่างแตนเนาะ โอ้แต่เขาเจ้าน่าจะจูดแล้วนี่ เลือดแต่เป็นห่างๆแล้วเนาะ <laughs> เซียวพ้าบ่
เออ
โอ้ ดุมันดุมัน เนี่ยมาเบิ่งทางนี้ปะเนี่ย ขอบใจเด้อโอ้ยจ้อ ทางนี้ โอ้เป็นนั่นเราเขาทุกคน เราเขา เจยง สบายดี เฮ็ดหยังอยู่ ปูไก่ บ่ อ๋อไก่ไล่เนาะ สบายดี นอนพี่นึงมั้เนี่ย บรรยากาศที่เงียบสงบและเรียบง่ายของพี่น้องชนเผ่าม้งทุกคน อยู่กลางภูดอยหรือว่ากลางภูผาเนาะ เอาคิงได้พาทุกคนมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบพื้นบ้าน กันอยู่บ่อนนี้ มาแต่ละทางแต่บ่เจอเขาเจ้าเนาะมื้อนี้โชคดี โอกาสดีที่ได้เจอ ยอยง สบายดี ไปไสมา ตัดฟืนมา โอ้ <laughs> นอนอยู่นี่มื้อคืนคือสิเย็นดีเนาะ เย็นบ่ บ่ได้ทับเปิดพัดลมเนาะ <laughs> โอ้ มีต้นมักน้ำนม ต้นมักน้ำนม <laughs> โยยงผู้บ่าวน้อยบ่นี่ ผู้บ่าวน้อยบ่ แซ่บบ่ บ่ได้กินเทื่อเนาะ ยังบ่ได้กินเทื่อ บ่ได้นอเทื่อ นอขนมเด้อ <laughs> สบายดี
<laughs> สบายดี
ไปตัดฟืนมาบ่
แม่นแหละตัดฟืน
โอ้ ได้หลายอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้นึง
น้องบ่ผู้นี้นะ ผู้นี้เป็นน้องบ่ อ๋อ หลาน โอ้ หลาน เป็นผู้ชายเนาะ จักปีแล้วนี่ 1 ปีปลาย โอ้ แล้วน้องได้จักปีละ
14
14 ปี โอ้ 14 ปี อยู่บ้านหยังละ
อยู่บ้านแกง
บ้านแกง ชื่อหยัง
ຊື່นາງຄຳຫຼ້າ.
นางคำหล้า โอ้ แล้วเฮียนอยู่ห้องหยังละ
ม.3
ม.3 แล้ว เขาอยู่บ้านแกงหั้นแหละ โอ้ น้องคำหล้า โอ้ <laughs> เฮียนหนังสือเก่งบ่
บ่เก่งปานใด
บ่เก่งปานใด <laughs> เก่งอยู่เนาะ <laughs> อยู่นี่มีสัญญาณบ่อยู่นี่นะ
บ่
บ่มี โอ้ แต่ว่าฟังเพลงเนาะ ไฟก็บ่มี มีแต่ใช้โซลาร์เซลล์ โอ้ แต่ว่าเย็นดีเลยอยู่นี่นะ เย็นดี โอ้ น้องคำหล้า คำหล้าหยัง นามสกุลหยังเกาะน้อง
ชง
ชง โอ้ อันนี้มีแต่พี่น้องกัน โอ้ ถือว่ามีแต่พี่น้องกันหมด เปลี่ยนกันนอนเฝ้าเนาะ มื้อนี้รอบข้อย แล้วก็มื้อหน้ารอบเจ้า <laughs> อันนี้สองอ้ายน้องกันตินี่นะ
แม่น
ลูกเจ้าบ่
แม่น
โอ้ ทั้งสองเลยเนาะ สายสองเนาะ <laughs> ตัวนี้เพิ่นออกไปนี่เจ้าของบ้านถ้าออกไปเมื่อกี้นี่นะเนาะ เป็นบ้านอยู่สุด แจ่ข้างพี่ทุกคน สุดอยู่ข้างพี่ กลับมานี่ จะเป็นแรงฝืนตาม พื้นบ้าน นี่ลูกไก่แบบดั้งเดิม มุงด้วยหญ้าอ้อมด้วยไม้ไผ่อาศัยไม้ธรรมชาตินี่แหละมาเฮ็ดเนาะ นี่ โอ้เอาแย่งมาเฮ็ดหางไข่ โอ้มีไก่เข้าไป มุ้งไข่อยู่หั่นล่ะ แล้วมาเบิ่งทางล่างพี่ ตะกี้เขาเจ้าน่าจะเคยเลี้ยงหมูทุกคน จะเป็นเห็นคอกหมูเก่าอยู่นี่ ประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเลาะมาทางนี้ ก็เจ้าเลี้ยงไก่ไล่นะทุกคน เลี้ยงไก่ไล่ โอ้สบายเนาะอยู่พี่เนาะ
<laughs> นี่ก็สบายอยู่
เย็นดี
แม่นแหละ
เริ่มหนาวแล้วเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่พี่ วันนี้ เขาเจ้าจะไปเอาฟืนมานี่นะ ฟืนเอายังมา ไว้ดังไฟ ยามมื้อแลง แต่งอยู่ครัวกิน ຕົວນີ້ຈະເປັນຕາກຮາກຢານີ້ເນາະ ຮາກຢາທີ່ເຂົາເຈົ້າມາເຮັດຕົ້ມກິນເນາະ ເປັນ ເຂົາຮ້ອງເປັນພູມປັນຍາຊາວບ້ານທີ່ຮູ້ຈັກຮາກຢາຮາກໄມ້ທຳມະຊາດຢູ່ໃນປ່າ ນຳມາເຮັດຢາຕົ້ມກິນເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຢາຫຍັງເລີຍທຸກຄົນເນາະ ກໍຮູ້ວ່າເປັນຮາກຢາທີ່ເຂົາເຈົ້າຕາກແດດໄວ້ເພື່ອມາຕົ້ມເນາະ. ໄກ່ຢູ່ນີ້ຈະນອນຢູ່ຕົ້ນໄມ້ພຸ້ນນະ ເທິງຕົ້ນໄມ້ພຸ້ນເນາະ. ເວລາຊິຈັບກິນ ເວລາຊິຈັບຂາຍນີ້ກໍຍາກໆເດ້ ເພາະມັນນອນຢູ່ເທິງຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກໍຈະແຄບເປັນພິເສດເລີຍ ແຕ່ວ່າໄກ່ນີ້ຈະຕຸຍດີ. ທີ່ເຂົ້າໃນເມືອງບໍ່? ໄປບ້ານເນາະ. <laughs> ຕົວນີ້ເຈົ້າຂອງບໍ່ຢູ່. ໂອ້ ແຕ່ເຈົ້າຊາກອັນໄຟໂຊລາເຊວໄວ້ ໄປໄຕ້ເມື່ອຄືນ ເປັນແບບໄຟແບບອັນ ເຂົາຮ້ອງວ່າຫຍັງ ສະປອດໄລບໍ່? ສະປອດໄລທີ່ຊາກໂດຍພະລັງງານແສງ. ນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນເລົ້າເຂົ້າເກົ່າ ເລົ້າເຂົ້າເກົ່າກໍເລີຍ ໂລກມັນຍັງລະ ມັນຮົ່ວ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ສ້ອມແຊມ ກໍປະເປັນໝົກໄກ່ນອນເລີຍ. ຍອຍົງ ຕັດຟືນມາ. <laughs> ກ່ອນຊິຮອດກະດົນເຕີບເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ບໍ່ຢ້ານຕົກຕິ? ບໍ່ຢ້ານເນາະ.
ນ້ອງລະ
<laughs> ວ່າກຽມຕົວເຂົ້າໃນເມືອງນີ້ ເຂົ້າໄປໃນບ້ານພຸ້ນ. ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ບ່າວຄິງຊິຂໍຈົບສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ ເຈີກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ສະບາຍດີເນາະ ດຽວບ່າວຄິງຈະເດີນທາງຕໍ່ທຸກຄົນ ສະບາຍດີ.